มือผู้เชี่ยวชาญหรือมือที่รู้จริงนะคะเมื่อกี้บอกไปแล้ว เนินพฤหัสที่แฟบเห็นไหมฮะแห้งแบนเนินพฤหัสที่แฟบแห้งแบนมือก็ต้องแห้งไม่ใช่ว่ามือแห้งเนินโดขึ้นมาอย่างเงี้ยไม่ใช่ นะขาดบารมีในการสนับสนุนถ้าจะประสบความสำเร็จในชีวิตด้านสังคม ต้องมีเครื่องหมายโชคดีช่วยเช่น คุณเป็นหมอ ที่เก่ง เข้าใจไหมฮะ เป็นหมอที่เก่งเป็นนักวิจัยที่เก่งดังได้ไหม ต้องสร้างการตลาดไหม ผลงานมันฟ้องตัวมันเอง เขาเป็นไม่สนใจ อย่างคนที่ประสบความสำเร็จแต่เขาต้องเก่งจริงไปทางด้านวิชาการ เขาไม่สนใจใครไม่สนใจเป็นนักประพันธ์ ก็ต้องเก่งจริงอะไรประมาณนั้น นะคือเขาต้องเก่งจริงไปทางทำอะไรก็แล้วหรือถ้าเป็นหมอดู ก็หมอดูประเภทว่า กูไม่ง้อ เข้าใจไหมฮะไม่ดูก็ตามใจ อะไรประมาณนี้แต่เขาต้องเก่งจริง แต่ว่าถ้าจะทำธุรกิจก็จะต้อง พยายามถึงจะแฟบแห้งแบนก็ต้อง พยายามทำการตลาดให้ได้หรือมีฝ่ายการตลาดมาช่วย นะคะ ดาวเป็นเครื่องหมายดีเยี่ยม บนเนินพฤหัสแต่ต้องคมชัดนะ คะแล้วถ้าดวงใหญ่ได้ยิ่งดีหรือหลายดวงหรือกากบาท แล้วก็ต้องมีเนินที่กว้างแล้วก็ต้องมีเส้นในลายมืออีกหลายอย่างนะคะ จะเกิดกับผู้ที่มีอำนาจและบารมี นะคะเอาตรงนี้ออกก็ได้ค่ะแต่ก็ไม่น่าเอาออกนะเพราะระดับผู้บริหาร ก็เป็นอย่างนี้นะคะแต่ถ้าจะเลื่อนตำแหน่งต้องไปดูที่อาทิตย์ ผลงานกระจรกระจายระดับประเทศหรือทั่วโลก คุณหญิงหรือท่านผู้หญิงที่มีชื่อเสียง จึงจะมีเครื่องหมายนี้ต้องเป็นคุณหญิงที่ดังนะ คะ เนินพฤหัสจบแล้วใครจะถามอะไรให้รู้ง่ายๆเนินพฤหัสเกี่ยวกับชื่อเสียงความดัง ถ้าใครมาเรียนหมอดูถ้าเนินกว้าง มีเครื่องหมายโชคดีมีโอกาส แต่กูไม่สนใจก็จบดาวก็บอกว่าดาวก็ทำงานไม่ได้ เข้าใจใช่ไหม มี พร้อมมีดาวมีอะไรแต่ไม่สนใจ กลับไปโยนหนังสือเข้าห้อง นะคะ การดูลายมือหรือเรียนลายมือต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป วันนี้กลับไป ทายเลย เวลาพี่สอนออกในรายการเนี่ยพี่จะสอนจากประสบการณ์แล้วคุณเอาไปทายได้ นะคะ เนินพฤหัสจบลงแล้วจะถามอะไรคะว่ามา ค่ะ โอเคค่ะ มือขวา นะคะมือขวาเกี่ยวกับคนนอกบ้าน ไม่สนใจว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายกระเทยนะคะมือขวาคือเกี่ยวกับคนนอกบ้านถ้าทำงาน จะเลื่อนตำแหน่ง หรืออะไรก็แล้วแต่ดูมือขวาเพราะคนที่ให้ตำแหน่งเราเป็นเจ้านายถูกไหมฮะ ลูกน้องบริวารก็ถือว่ามือขวาเพราะเป็นคนนอกบ้านถ้าซ้ายมือจะเป็นคนในบ้านเช่นลูกสามีภรรยา ขายที่ดิน ต้องดูวิกตอรี่มือซ้ายเมื่อจุดอายุไปถึง นะคะเพราะที่ดินเป็นของชาวบ้านหรือของเราคะ เวลาเราแต่งงาน นะคะเรามีภรรยาหรือมีสามีภรรยาของเราเป็นสาธารณะไหม ดูมือซ้าย <laughs> มือขวาคือเรื่องนอกบ้าน นะคะเกิดคดีความ เวลาเส้นตัดหรืออย่างอะไรเนี่ยอะไรนะพิงกี้ต้องดูมือขวา เพราะว่ามือขวาคนที่ตัดสินและให้ดีให้ร้ายคือศาลคือคนนอกบ้าน ดูที่เส้นอาทิตย์ตัดไหมนะคะถ้าตัด แล้วก็ฟั่มต่อคดีนี้ยาว พฤหัสไปแล้วนะคะ